อีกเรื่องหนึ่งที่แจ้งนะครับก็มีเรื่องของคุณวันชัย
อืม
วิชัย ของคุณวิชัยนะครับที่อยู่ควนลังจังหวัดสงขลานะครับเป็นคนพิการขาลีบนะครับครอบครัวเดือดร้อนต้องการวีลแชร์
ครับ อ๋อ ครับ อืม
เก้าอี้รถเข็นเนี่ยครับ ก็พม.จังหวัดสงขลาก็รับแจ้งจากทางรายการผ่านท่านอุเทนชนะกุล
ครับ
นะครับ ก็ลงพื้นที่ไปดูแลเยี่ยมเยียน
นี่ฮะ มีรถเข็นแล้วนะตอนนี้นะครับ
แล้วก็ได้รถเข็นมาจากเทศบาลเขาช่วย
ครับ
นะครับก็ไปสงเคราะห์กันเป็นที่เรียบร้อยเข้าถึงที่ถึงทาง นะครับต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่พม.ทุกพื้นที่นะครับที่เราประสานงานไปนะครับ
ครับ
ลงไปรวดเร็วมากครับ
ทำหน้าที่ได้น่ายกย่องและชื่นชมมากๆนะครับ
ชื่นใจครับนี่แหละคือสิ่งที่รัฐบาลต้องการจะดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่ตกระกำลำบากเป็นกลุ่มเปราะบาง
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีผู้ดูแลด้วยนะ
ใช่ครับพี่ถนอมเนี่ยฮะ
เนี่ยนะครับเราก็ได้มีหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนเหล่านี้อยู่ นะครับก็ขอบคุณทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
แล้วก็หน่วยงานเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดที่ได้รับแจ้งก็ลงไป เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็แนะนำช่องทางว่ารัฐจะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง
ครับ